สวัสดีครับผมพ่อมดไอที Pormodtanoy นะครับ Courseware Developer นะครับ Courseware Courseware Developer นะครับผมนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำในเรื่องของระบบจองห้องประชุมแบบ Full Option แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนเหลือเกินนะครับถามว่ามีระบบห้องประชุมที่แบบสมบูรณ์ไหมนะครับที่ไม่ต้องมาปรับอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยพร้อมใช้งานเลยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโอเคนะครับเราวันเราเห็นประเด็นนี้ก็เลยเอาเป็นระบบการจองห้องประชุมแบบแสดง Data Table มาด้วยกันนะครับสำหรับที่มาของระบบนี้นะครับก็มีจากครูโค้ดเกือบ สี่ห้า ท่านทีเดียวเชียวนะครับระบบนี้นะครับที่มา grouping ด้วยกันรวมเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกล่าวขอบคุณคุณครูทุกท่านไว้ในท้ายคลิปนะครับเบื้องต้นเลยเมื่อเรามาเจอในส่วนของ Spreadsheet Copy นะครับเราก็ทำสำเนาไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราได้สำเนาเสร็จนะครับ เราก็ ย้ายครับย้ายข้อมูลเนาะย้ายข้อมูลไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บไว้เพื่อให้เป็นสัดส่วน ครับคลิกที่โฟลเดอร์ลูกศรนะครับแล้วก็ย้ายไปผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปที่โฟลเดอร์เดิมเลยแล้วกันเนาะระบบจองห้องประชุมนะครับอ่ะเอามาใส่ตรงนี้ครับ ย้ายมาเลยนะครับปึ้ง อ่าครับเมื่อทีนี้เรากลับไปเปิดที่โฟลเดอร์นะครับไปที่จุดเก้าจุดนะครับจุดเก้าจุดแล้วก็ไปที่ Google Drive นะครับ นะครับแล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับอ่ามาที่ Drive ของฉัน นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับพอดีผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนเนาะระบบจองห้องประชุมนะครับตัวสมบูรณ์แบบนะครับเปิดเข้ามาเมื่อกี้เราก็จะได้สำเนาที่เราสำเนา ระบบมาเมื่อกี้นะครับ จาก Copy ไฟล์มานะครับ ทีนี้เราเปิดเลยครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เราก็ทำให้เป็นอยากจะเห็นหน้าตาแล้วนะครับ เบื้องต้นเลยทำให้เป็น web app เลยนะครับ ชึบอ่า มาที่ส่วนขยายครับ แล้วก็มาที่ Apps Script นะครับ มาที่ Apps Script เสร็จหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำให้ใช้งานได้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวสัดส่วนตัวอื่นถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำโค้ดอะไรซับซ้อนไว้นะครับ นี่นะครับก็จะมีในส่วนของผู้ที่พัฒนานะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวในตอนท้ายนะครับ เรามาในส่วนของการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ ครั้งแรกเนาะทำให้เป็น web app ก่อน เปลี่ยนตรงนี้เป็นทุกคนนะครับทุกคน แล้วก็ทำให้ใช้งานได้ครับ ไปให้สิทธิ์เข้าถึงครับ แล้วก็มาในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็ Advanced ครับ แล้วก็มาที่ชื่อไฟล์เนี่ยนะครับ go to calendar นะครับ แล้วก็มาอนุญาตครับ ให้ถึงชีตก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้หนึ่งลิงก์นะครับ มาเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล สำหรับใช้งานในส่วนของ web app นะครับ หลายท่านบอกว่าทำลิงก์ตัวนี้ให้มันสั้นๆได้ไหมนะครับ ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ เราสามารถทำลิงก์สั้นและเสถียรที่สุดนะครับ เห็นจะเป็นในเรื่องของการเอาลิงก์ไปไว้ใน Drive ไซต์ Google นะครับ ไซต์ Google นะครับ เมื่อเราเปิดระบบขึ้นมาเห็นไหมครับ ระบบก็จะเป็นประมาณนี้ไหมครับ อ่า นะครับ ก็จะมีตัววิ่งอยู่ข้างบนนะครับ มีรายการการประชุมนะครับ อ่า เราลองย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ ก็จะมีเดือนที่ผ่านๆมาใช่ไหม อ่า ผมยังไม่ได้ลองจองนะครับ อ่ะก็จะมีลองจองในเดือนของเมษาปีที่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี้ เราจะเห็นทั้งหมดเนี่ยสัดส่วนของการแสดงหน้าตาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีในส่วนของตารางกิจกรรมนะครับ ปฏิทินนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ปฏิทินวันนี้จะแจ้งตรงนี้เลย อันนี้ไม่แจ้ง อันนี้ไม่แจ้งข่าวสารนะครับ แจ้งข่าวสารในกรณีที่เกี่ยวกับการประชุมที่เราจัดประชุมมีประชุมงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ทำเป็นตัววิ่งสักสองสามข้ออะไรเงี้ยนะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็ในส่วนที่สามก็คือปฏิทินทั้งหมด อันนี้จะแจ้งเป็น Data Table นะครับ ซึ่งแจ้งเป็น Data Table ปฏิทินทั้งหมดได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ ข้อดีของตัวนี้ก็คือในส่วนของปฏิทินจองห้องประชุมแล้วสามารถที่จะแนบเอกสารประกอบการประชุมได้ สามารถที่จะแนบรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมได้อะไรเงี้ยนะครับ ใบเซ็นชื่อนะครับ นี่ข้อดีนะครับ อ่ะ เรามาดูเลยครับ ในส่วนข้างบนก่อนนะครับ ในส่วนข้างบนคือตัวที่เราต้องการประชาสัมพันธ์ส่วนใดก็ได้ที่เกี่ยวกับงานประชุม เราก็สามารถที่เอาลิงก์ไปแปะไว้ในโค้ดนะครับ แล้วก็ให้มันวิ่งอยู่ข้างบน หรือบางท่านนะครับ แล้วอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมคิดจะปรับขึ้นไปเพิ่มนะครับ ก็คือเอาในเรื่องของปฏิทินวันนี้นะครับ กิจกรรมวันนี้แหละครับ เอาขึ้นไปอยู่ข้างบน ให้มันวิ่งอยู่ข้างบนโดยอัตโนมัตินะครับ มีปฏิทินวันนี้มีประชุมกี่งานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงมาข้างล่างแบบนี้เนาะ ข้างบนก็จะวิ่งอยู่ข้างบนด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ วิ่งข้างบนด้วย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้ แล้วแต่ท่านไปแล้วท่านไปใช้งานนะครับ ปฏิทินตัวนี้นะครับ เมื่อเรามานะครับ เมื่อเรามาสู่ปฏิทิน แล้วเราจะจองห้องประชุมเนาะ ก็จะมีห้องประชุมหนึ่งห้องนะครับ ห้องดนตรี ห้องเขต ห้องตู้ ห้องไตร ห้องสิทธิ อ่า แสดงทั้งหมดก็คือแสดงทุกห้องประชุมออกมารายการทั้งหมดที่อยู่ในห้องประชุม ทีนี้เราสมมติว่าเราต้องการที่จะ เราต้องการที่จะจองห้องประชุมนะครับ เราก็มาที่เข้าสู่ระบบนะครับ เราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ อ่า เราจะให้สิทธิเฉพาะคนที่เป็นสมัครเป็น user มานะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถจองได้เนาะนะครับ คลิกก็ไม่ได้นะครับ คลิกก็จองไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ตรงนี้อ่ะเราจะดูได้ยังไงนะครับ ทีนี้ทางแอดมินก็ต้องไปเซตระบบนะครับ ในส่วนของ user นะครับ ในส่วนของ user ว่ามีใครบ้าง เห็นไหมครับ แอดมินหนึ่งแอดมินสองอ่ะ สมมติเอา user หนึ่งแล้วกัน นายเทพโค้ดนะครับ นายเทพโค้ดเนี่ยแหละ ไอ้หมอนี่คุ้นชื่อนะครับ ไอ้คนนี้คุ้นชื่อจังเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ชื่อมาแล้วเนี่ย เราก็เป็น user หนึ่งเนาะ ไอ้ user หนึ่งแล้ว ในส่วนของสามสามสามใช่ไหมครับ อ่า โอเคนะครับ user หนึ่งนะครับ อืม user หนึ่ง อ่า user หนึ่ง อ้าวนะครับเป็น password สาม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 นะครับสี่ตัว Login ครับเข้าสู่ระบบกำลังโหลดข้อมูลนี่นะครับปุ๊บก็มาแล้วครับทีนี้ก็จะโชว์หน้าของอ่า user หนึ่งหรือว่าอ่าคน user ที่สมัครมาใช้งานนะครับ สมมติว่าตอนนี้ user หนึ่งจะจองห้องประชุมเนาะผมจะจองห้องประชุมในส่วนของห้องดนตรีแล้วกันเนาะผมมีประชุมนะครับผมก็จะมาในส่วนของผู้ใช้งานปุ๊บก็จะขยายลงมาเนาะสามารถแก้ไขโปรไฟล์ได้นะครับเกิดว่าถ้าไม่พอใจ happy รูปภาพของท่านอะไรนะครับหน้าตาไม่สมสมกับตัวจริงอะไรเงี้ยนะครับหน้าตามันขี้เหร่กว่าตัวจริงก็สามารถที่จะเพิ่มรูปภาพเปลี่ยนรูปภาพแล้วแก้แก้ไขตรงนี้ได้เช่นเดียวกันเมื่อท่าน login เข้ามาแล้วนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเพิ่มข้อมูลนะครับเราก็จะไปเพิ่มลงไปปฏิทินนะครับ ไอ ดี นี่เป็น ไอ ดี อัตโนมัติไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับกิจกรรมอะไรครับประชุมนะครับประชุม ประชุมเตรียมความพร้อมนะครับสมมติเนาะประชุมเตรียม เตรียมความพร้อม เดินทางไปศึกษาดูงาน ดูงานที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับสมมติเนาะผมสมมตินะครับญี่ปุ่นรายละเอียดนะครับพานักศึกษาเดินทางนะครับพานักศึกษาเดินทางศึกษาดูงาน นะครับหลักสูตร Digital Health ครับ Digital Health นะครับเป็นหลักสูตรใหม่เลยนะครับที่คณะที่ผมกำลังที่คณะที่กำลังเปิดนะครับตอนนี้ใครสนใจสมัครก็สมัครเรียนปริญญาตรีได้เลยนะครับนี่ H เลยนะครับ H R L E A L T H โอเคเนาะ Digital Health นะครับอ่ะสมมติว่าประชุมเนาะประชุมกรรมการก่อนเอาเรื่องประชุมอะไรดีอ่าวันนี้วันนี้อ่ะผมยี่สิบเก้านี่แหละครับประชุมสักห้าโมงนะครับแล้วก็อ่ายี่สิบเก้าเหมือนกันแต่เลิกสองทุ่มแล้วกันเนาะเลิกสองทุ่มหน่วยงานที่จัดก็บริหารวิชาการนะครับกลุ่มงานนะครับภารกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับภารกิจเทคโนโลยีนะครับ เทคโนเทคโนโลยีสารสนเทศโอเคนะครับแล้วก็ผู้รับผิดชอบก็คือนายเทพโค้ดนะครับนายเทพโค้ดณหนองนานะครับหนองนาโอเคครับนอกมากเลยนะครับอ่าศูนย์สองศูนย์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 อ่าสมมติเนาะสถานที่ก็เป็นห้องดนตรีพจนกิจเนาะผู้ร่วมประชุมยี่สิบคนอ่าเห็นไหมครับตรงนี้จะมีสัดส่วนของในส่วนของการจองระบุเครื่องเสียงเอาเป็นอาหารว่างพร้อมเครื่องดื่มอันนี้คือส่วนที่ผมจะพูดถึงนะครับว่าในข้อดีของระบบนี้ก็คือสามารถที่จะเลือกเอกสารการประชุมแนบได้ด้วยนะครับหรือว่าเราต้องการที่จะแนบรายชื่อนะครับแนบรายชื่อ สำหรับเซ็นเอกสารประกอบการเซ็นชื่อเข้าร่วมประชุมอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถแนบไว้ในปฏิทินได้เลยนะครับตรงนี้สมมติผมไม่แนบเนาะท่านสามารถแนบได้นะนะครับโอเคเราลองบันทึกซิบันทึกข้อมูลนะครับอ่าสักครู่นะครับข้อมูลก็จะไปปรากฏที่ปฏิทินอ่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะดีดไปที่ปฏิทินนะครับปึ้งโอเคนะครับชึบ อ่านะครับข้อมูลก็มาแล้วนะครับเห็นไหมครับข้อมูลก็จะมาในการประชุมเนาะเราคลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนี่เห็นไหมครับอันนี้ผมก็บอกว่าไม่มีไฟล์แนบเนาะมันไม่มีไฟล์แนบเมื่อกี้ผมไม่ได้แนบไฟล์นะครับการประชุมเตรียมความพร้อมศึกษาดูงานที่ญี่ปุ่นนะครับโอเคเลยนะครับท่านก็จะเห็นว่าวันนี้มีงานประชุมอะไรบ้างใช่ไหมครับถ้าท่านวันนี้ท่านมีงานประชุมมีมีการประชุมสักสี่ห้องหรือว่ามีการประชุมสักห้างานวันนี้ห้างานนะครับมันก็จะขึ้นไทม์ไลน์ขึ้นมาตรงข้างบนนะครับขึ้น Data Table มาแสดงปฏิทินการประชุมวันนี้นี่นะครับและที่สำคัญรู้ไหมครับว่าแม่บ้านสามารถที่จะพิมพ์ตรงนี้นะครับเพื่อไปจัด เตรียมเอกสารการเตรียมอุปกรณ์ไม่ใช่เตรียมอุปกรณ์เนาะเป็นการเตรียมอาหารว่างและเครื่องดื่มสำหรับผู้ร่วมประชุมได้เลยนะครับพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับแม่บ้านนะครับแม่บ้านหรือว่าผู้ที่จัดการประชุมเนาะสามารถสรุปตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อมีหลายรายการก็จะก็จะไล่ลงมาตามลำดับนะครับโอเคนะครับนี่คือระบบการประชุมอันนี้คือการระบบการจองห้องประชุมที่สมบูรณ์แบบผมบอกว่าเกือบสมบูรณ์แบบแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเนาะนะครับถือว่าเป็นการห้องประชุมที่สมบูรณ์แบบ อ่าเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับอาจจะปรับแต่งนิดหน่อยก็ได้แต่ท่านนะครับเนาะนะครับอ่า โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของตัวอันนี้คือมันแสดงทั้งหมดเนาะในกรณีที่เราดูห้องอื่นครับอ่ะห้องอื่นก็จะไม่มีนะเพราะว่าเราเลือกนะครับจะแสดงเป็นรายห้องก็ได้นะครับอันนี้แสดงเป็นรายห้องอ่ะสมมติอีกอันหนึ่งเนาะสมมติว่าผมจะจองเป็นห้องอันนี้แล้วกันนะครับห้องห้องตัวแล้วกันห้องตัวนี่นะครับห้องตัวตรงนี้เนาะนะครับผมจะจองห้องนี้นะครับอ่ะสมมติว่าผมจะจองแล้วนะครับผมจะแนบไฟล์ไปด้วยนะครับอ้าวเพิ่มข้อมูลนะครับอ่ะประชุมกิจกรรม กิจกรรมอะไรดีนะครับกิจกรรม พ่นน้ำอ่าพ่นน้ำลดฝุ่นอ่าลดฝุ่น พี เอ็ม นะครับลดฝุ่น พี เอ็ม เห็นไหม พี เอ็ม เนาะแล้วก็รายละเอียดอ่าอ่าก็ ติดตั้งนะครับติดตั้งไปติดตั้งเครื่องพ่นน้ำอ่าติดตั้งเครื่องพ่นน้ำพ่นน้ำป้องกันฝุ่นอ่าป้องกันฝุ่นนะฮะ โอเคประชุมวันไหนดีวันนี้สมมติผมเอาวันนี้ก่อนเนาะจะให้โชว์ใส่ให้มันในวันนี้นะครับอ้าวยี่สิบเก้านี่แหละนะครับแต่เป็นประชุมหกโมงเย็นหกโมงครึ่งนะครับอ่าแล้วก็เสร็จประมาณเท่าไหร่ประมาณสักสองทุ่มครึ่งก็ได้นะครับวันเดียวกันโอเคนะครับหน่วยงานกลุ่มกลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับกลุ่มงานอะไรกลุ่มงานก็คืองานบุคลากรอ่าบุคลากรผู้รับผิดชอบอ่านายนายเอ็มอ่านายเอ็มสมมติเนาะนายเอ็มใครไม่รู้นายเอ็มเบอร์ติดต่อครับศูนย์สาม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 นะครับอ่าโอเคนะครับสถานที่เป็นไงอะไรเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราห้องปกติเราจะห้องตัวแล้วคนละห้องแล้วมาชนกันนะครับอ่ะผู้ร่วมประชุมนะสิบห้าคนนะครับเครื่องเสียงเอาไหมไม่เอานะครับน้ำดื่มเอาแค่อาหารกลางอาหารกลางวันไม่ใช่เนาะต้องเป็นน้ำดื่มก็พอว่าตอนเย็นทีนี้เราจะแนบไฟล์นะครับเราจะแนบไฟล์ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ลิงก์ตัวแนบไฟล์หรือยังเนาะนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับเราเรากลับไปที่ชีตนะครับเพราะว่าที่ชีตนี่ก็จะมีตรงตั้งค่าเนาะเราตั้งค่าปุ๊บอ่ะก็จะมีในเรื่องของภาพโลโก้ใช่ไหมครับนี่คือ ไอ ดี user สำหรับเก็บภาพ user ใช่ไหมครับอันนี้ ไอ ดี สำหรับเก็บไฟล์อัปโหลดเราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้สองที่นะครับเปลี่ยนตัวนี้สองที่เนาะนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลมันอัพเข้ามาได้นะครับฉะนั้นเราไปที่ Google Drive ครับแล้วก็ไปเอาโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับอัปโหลดไฟล์อัปโหลดไฟล์ก่อนเนาะแล้วเราก็เอา ไอ ดี ไอ ดี ของโฟลเดอร์ใช่ไหมครับเก็บไฟล์คัดลอกมานะครับแล้วก็มาที่มาที่ spreadsheet นะครับแล้วก็มาวางแทนตัวนี้นะครับลบไปนะครับ ไม่ใช่ลบไปครับลบนะครับลบตรงลบตัวนี้ครับลบตัวนี้ไปแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste ลงไปนะครับวางลงไปนะครับโอเคนะครับบันทึกเรียบร้อยนะครับอ่ะเรามาลองดูเนาะนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับเอาเลือกไฟล์นะครับเลือกไฟล์แนบเป็นไฟล์อะไรดีไฟล์ใบใบใบเซ็นผู้เข้าร่วมประชุมกันแล้วกันเนาะสมมติเนาะสมมติมาปุ๊บอ่ามาสักหนึ่งไฟล์ก็ได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับอ่ะบันทึกเลยนะครับตึ้งรอสักครู่นะครับแล้วแมวเหมียวก็จะบอกว่ารอสักครู่นะครับปุ๊บบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรากลับไปดูที่ โอเคนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบก็จะดีดกลับมาที่หน้าหลักเห็นไหมครับเราก็จะเห็นแล้วว่ามีวันนี้มีสองงานเห็นไหมครับในส่วนของปฏิทินวันนี้เนาะก็จะมีสองงานเห็นไหมครับอ่ามีสิบแปดด้วยสิบแปดมีดาวน์โหลดไฟล์ด้วยนะนี่ดาวน์โหลดไฟล์ด้วยนะครับท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยเมื่อกี้ได้นะครับว่าเป็นไฟล์อะไรเนาะแล้วก็ในส่วนของเห็นไหมในส่วนของปฏิทินทั้งหมดก็จะเพิ่มวันนี้มาด้วยเนาะเป็นวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมซึ่งจะเตือนเป็นสีแดงเห็นไหมครับอ่าก็จะเป็นสีแดงวันไหนที่เป็นการประชุมของวันนั้นจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับตั้งค่าเป็นสีแดงแล้วก็ในส่วนของปฏิทินตัวนี้อ่าก็จะแจ้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้มันเหมือนกันนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับชุบนี่ดาวน์โหลดเอกสารเนี่ยเนื่องจากเอกสารมีมีความป้องกันในระดับ step หนึ่งในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องเพื่อให้เตือนก่อน Google เขานะครับอ่าเห็นไหมครับนี่คือระบบอ่าเรียกว่าระบบการจองจองห้องประชุมที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับท่านที่สนใจระบบนี้นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับบุคคลทั่วไป สี่ร้อย บาทนะครับสมาชิกพ่อมดตะนอยนะ วี ไอ พี นะครับสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะท่านสามารถไปพัฒนาต่อยอดได้อย่างมากมายเลยนะครับแล้วก็ อืมอันนี้สามารถที่จะเตือนที่บอกเป็นห้องๆที่ผมบอกใช่ไหมครับแจ้งเป็นห้องนะครับโค้ดตัวนี้เป็นโค้ดหลักนี่จะเป็นอของน้องจักริดบางสุขนะครับหรือว่าแจ็คนะครับในส่วนของ Calendar ในส่วนของ Calendar นี่จะเป็นสองท่านที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับและต้องขอขอบคุณท่านโค้ชทุกท่านนะครับที่รวมมาเป็นโปรเจกต์นี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์ทีเดียวเชียวนะครับเริ่มจากท่านอาจารย์ดรวิเชียรพุ่มพวงนะครับท่านอาจารย์เก๋วรุณพรรัตนบุตรชัยนะครับท่านอาจารย์จิรศักดิ์จิรสาโรจน์แล้วก็แม้กระทั่งคุณแจ็คนะครับคุณแจ็คโปรแจ็คนะครับ จักริดวังสุขนะครับ ที่สามารถ create create โค้ดพวกนี้มาแล้วก็พ่อตนอยก็มาตบๆรวมกัน <laughs> ออกมาเป็นโปรเจกต์นะครับและต้องขอบคุณมากๆคือท่านอาจารย์นิดเดียวเนาะสุดท้ายท่านอาจารย์นิดเดียวเนี่ยมาขมวดปมให้เป็นรูปแบบหน้าตาที่สวยงาม จะบอกว่าเราสามารถทำสวยงามได้มากกว่านี้ไหมสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำในเวอร์ชันสองให้นะครับแต่ว่าผมว่าเวอร์ชันนี้มันโอเคแล้วก็สวยงามแล้วและพร้อมใช้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนนะครับสนับสนุนที่พ่อมดตนอยได้หรือจะสนับสนุนที่อาจารย์นิดเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ที่อยู่ที่ติดต่อใต้คลิปนะครับของท่านอาจารย์นิดเดียวด้วยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านนิดนึงถ้าเกิดกรณีที่ท่านอยากติดต่อท่านอาจารย์นิดเดียวท่านจะมีปรับแก้หรือว่าอยากจะสร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้ถ้าถ้าไม่ใช่ผมนะท่านก็สามารถติดต่อท่านอาจารย์นิดเดียวได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแก่เวลาและก็เห็นเป็นคุณค่าที่มีประโยชน์ระบบที่อลังการและก็งานสร้างและก็พร้อมใช้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรเลยนั่นคือปฏิทินการจองห้องประชุมท่านสามารถเพิ่มลด ไปห้องประชุมได้มากกว่านี้นะครับนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอสวัสดีราตรีสวัสดิ์ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Oh no!